ไฟสูงไฟต่ำนะครับ bi-beam นะครับ เป็น LED ไฟเลี้ยว LED Light Guiding LED Full LED นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ LED เมื่อก่อนไม่มีนะครับ เมื่อก่อนไม่มี ตอนนี้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นใหม่เพิ่มคิ้วนะครับ แถบคิ้วโครเมียม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ สวยมากสวยมาก ไฟท้ายใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายใหม่นะครับ สวัสดีครับ แฟนๆวัสพล วันนี้เราพามาชม COROLLA CROSS 1.8 Sport Plus นะครับ ในรุ่นนะครับ 1.8 Sport Plus เป็นรุ่นน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุด แน่นอนครับที่เราเห็นอยู่ไฟหน้านะครับ เมื่อก่อนเป็นฮาโลเจนนะครับ เมื่อก่อนเป็นฮาโลเจน ตอนนี้เป็น Full LED ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ ใกล้ๆเลย แน่นอนครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ bi-beam นะครับ เป็น LED ไฟเลี้ยว LED Light Guiding LED Full LED นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ LED เมื่อก่อนไม่มีนะครับ เมื่อก่อนไม่มี ตอนนี้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจังด้านหน้า เมื่อก่อนจะเป็นสีดำนะครับ ตอนนี้เป็นแถบสีเทานะครับ เมทัลลิกแล้วนะครับเนี่ยครับ เป็นแถบสีเทาเมทัลลิกนะครับ สวยมากสวยมาก แล้วก็สีดำเงาส่วนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับ น้ำมันนะครับ 1,800 น้ำมันเบนซิน 140 แรงม้านะครับ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยไฟฟ้า เป็นพวงมาลัย EPS นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้าง สวยขึ้นนะสวยขึ้น สวยขึ้นดุขึ้น ส่วนล้อนะครับล้อไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังเป็นล้อแม็กพร้อมกับฝาครอบ ล้อเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ให้ยาง Bridgestone มานะครับให้ยาง Bridgestone มานะครับ ขนาดยาง215 60 R17 ดิสเบรก4ล้อนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าอิสระแม็กเฟอร์สันสตัดนะครับ พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง ส่วนด้านข้างนะครับไม่มีสัญลักษณ์นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆนะครับ กระจกข้างนะครับ ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ ส่วนตัวโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้าง นิรภัย TNJ นะครับ น้ำหนักเบาลดจุดบอดนะครับ มาพร้อมกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำ นะก็แล้วก็แน่นอนครับ รุ่นใหม่เพิ่มคิ้วนะครับ แถบคิ้วโครเมียม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ สวยมากสวยมากมือจับสีเดียวกับตัวรถ นะครับแถบคิ้วกระจกโครเมียม เดี๋ยวมองมุมด้านหลังนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะครับจุได้50 ลิตรนะครับ รองรับ E85 E20 โซฮอล์9195นะครับได้หมดเลย ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็น torsion beam นะครับ รับน้ำหนักได้ดี นุ่มนวลแล้วก็เกาะถนนเป็นเยี่ยม มีการปรับเซตนะครับใหม่เรียบร้อย ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายใหม่นะครับ เป็นไฟท้ายนะครับ LED นะครับ ไฟเบรก LED นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก LED ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่ แล้วก็ คิ้วขอบป้ายทะเบียนนะครับด้านท้ายสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับสัญลักษณ์นะครับ COROLLA CROSS นะครับเป็นโครเมียมแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้นะครับโตโยต้าโครเมียมด้านท้าย ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลัง แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลัง ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับเป็นฮาโลเจน แล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับ สีดำนะครับแล้วก็มีแถบ สีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิด ฝาท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายเป็นเมนวลนะครับ เปิดปิดเมนวล ส่วนด้านท้ายก็เก็บ สัมภาระนะครับได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีที่บังของ นะครับ ที่บังของด้านหลังนะครับ สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็เบาะปรับพับนะครับ นี่ครับ พับลงไปได้เลยนะครับ เบาะหลัง พับลงไปได้เลยแล้วก็ยื่นของนะครับเข้าไป ได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคเนี่ยฮะ ยื่นของนะครับ ของที่ยาวๆแหละยื่นเข้าไปครับข้างในได้เลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ถาดท้ายรถนะครับถาดวางของท้ายรถนะครับ เครื่องมือนะครับก็จะมีแม่แรงนะครับขอลากแล้วก็บล็อกหมุนล้อแล้วก็ชุดปะลมยางครับ แล้วก็ชุดเติมลม เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับฝาท้าย พอปรับใหม่เป็น Sport Plus ผมว่าสวยขึ้นนะครับ ผมว่าสวยขึ้น เพราะว่าได้ไฟหน้าไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับแล้วก็คิ้วขอบกระจกนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ สวยขึ้นสวยขึ้น ส่วนเสาอากาศก็เป็นครีบฉลามเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยน ในส่วนรุ่นนี้นะครับในส่วนรุ่นนี้ราคานะครับเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะ จากราคา 989 989,000 บาทก็เป็น 999,000 บาท ปรับขึ้น 10,000 บาทถ้าสีขาวมุกก็เพิ่ม อีก 10,000 บาทนะ โอเค แล้วก็ด้านข้างครับ ด้านข้างก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีแถบ คิ้วนะครับซุ้มล้อเป็นสีดำนะครับแล้วก็คิ้วกันกระแทกด้านข้างประตูสีดำแล้วก็คิ้วซุ้มล้อด้านหน้าสีดำ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นซอฟต์ทัชนะครับ บุหนังสังเคราะห์นะครับสีดำนะครับ แล้วก็มีแถบสีเงินนะครับแถบสีเงิน มือเปิดก็สีเงินนะครับ ส่วนเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำปรับเมนวลนะครับ6ทิศทาง พร้อมตะเข็บด้ายขาวนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ ดึงถุงพลาสติกออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งผู้โดยสาร ครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำพร้อมตะเข็บด้ายขาว ครับ ดีไซน์สปอร์ตนะครับอบกระชับด้านหลัง แล้วก็ ตรงด้านข้างนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ตรงด้านล่าง ฝากระโปรงหน้าก็อยู่ที่ใต้คอนโซลนะครับ แล้วก็ไฟหน้า ปรับระดับได้นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นชมด้านใน พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับฝั่งซ้ายครับควบคุมหน้าจอ MID ครับฝั่งขวาก็เป็น Cruise Control นะครับไว้ล็อกความเร็ว ครับส่วนด้านล่างครับก็เป็นโหมด AM/FM Bluetooth นะครับเปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็รับโทรศัพท์ ส่วนแผ่นตัวนี้ครับเอาไว้จดทะเบียนนะครับ ตัวแผ่นลอกเลขนะครับแล้วก็ แถบนะครับ แถบโครเมียม ไม่ใช่แถบ ไม่ใช่แถบโครเมียม แถบ สีเงินแถบสีเงินเพิ่มความหรูหรานะครับให้กับพวงมาลัยนะ แอร์แบ็กนะครับ7ลูกนะครับ7ตำแหน่ง เครื่องเล่นนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับใช้งานง่าย นะครับใช้งานง่าย ส่วน Air นะครับ Air เป็น Air อัตโนมัตินะครับ Air อัตโนมัติ เย็นทั่วถึงครับ เย็นทั่วถึงปรับได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ CVTi นะครับ Super CVTi นะครับ7 speed พร้อมกับโหมด Sequential นะครับ สามารถขับเป็น manual ได้นะครับ 1-7 speed ฐานเกียร์นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ พร้อมกับแถบ สี เมทัลลิกนะครับ หรือว่าสีเงิน ครับ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ สวยมากสวยมากครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้ว แล้วก็ข้างล่างก็เป็นช่องอาจจะวางโทรศัพท์หรือวางของนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงธรรมดานะ ตัดแสงธรรมดา ไฟในเก๋งนะครับ ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ ยังเป็นฮาโลเจนอยู่ แล้วก็ที่บังแดดหน้านะครับ มีกระจกนะครับ พร้อมกับไฟสองหน้าด้วยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็มีด้วยครับเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับไฟ ครับสองหน้า ส่วนภายในนะครับ บุหลังคาจะเป็นสีดำนะ เดี๋ยวเปิดแฟลชกัน บุหลังคาเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ แล้วก็ไฟในเก๋ง ครับ ด้านหลังก็เป็นฮาโลเจนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพา ไปนั่งด้านหลังนะครับ ลืมครับ เรือนไม้นะครับ เรือนไม้เป็นเรือนไม้นะครับ แบบอนาล็อกนะ เป็นเรือนไม้แบบเข็ม นะครับ โอเค ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ส่วนไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ ไฟหน้าออโต้ เปิดปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลังกันนิดนึง ส่วนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับกัน ด้านหลังนะครับ แผงประตูด้านข้างครับ เป็น soft touch นะครับ เป็น soft touch ครับบุหนัง ครับบุหนังนุ่ม ครับ เป็นหนังสังเคราะห์ แล้วก็ด้านหลังก็มือเปิดครับ สีเมทัลลิกนะครับ หรือว่าสีเงิน มีที่วางแก้วนะครับ ด้านหลัง โอเค ส่วนเบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังพร้อมตะเข็บด้ายขาว นะครับ พร้อมตะเข็บด้ายขาว แล้วก็เบาะสามารถปรับตั้งได้อีก1ระดับนะครับเราสังเกตว่าตรงเบาะจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือปรับเอนนะครับปรับเอน สุดอันนี้คือปรับเอนให้ตั้งได้อีก1ระดับ ถ้าจะปรับเอนให้ตั้งเท่ากันก็ได้เช่นเดียวกัน ครับอันนี้ปรับเอนลง โอเคเนาะเดี๋ยวพาขึ้นไปนั่ง ตัว legroom นะครับ legroom เหลือเยอะเลยครับเหลือเยอะเลยเหลือประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับตรงนี้ไม่มีที่เก็บ เอกสารนะครับมีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งเดียว ครับที่เก็บเอกสารด้านหลัง แล้วก็ แอร์หลังนะครับ แล้วก็ช่อง เสียบ USB นะครับ 2.1 แอมป์ครับด้านหลัง2จุดนะเป็นแบบ Type A ครับ เป็นแบบ Type A ครับ ส่องไปทางด้านหน้าผมว่า ก็โอเคนะครับในรุ่นนี้นะครับ ถือว่า ปรับขึ้นมานะครับให้รถนะครับดูสปอร์ต แล้วก็ดูสวยเพิ่มนะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้คือรุ่นเบนซิน 1.8 Sport Plus นะ โอเค ผมว่านะครับ ผมว่าสวยขึ้นสวยขึ้นครับ สวยขึ้นเลยล่ะ แถบคิ้วกระจกนะครับเพนโครเมียมไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอก ราคาปรับขึ้น10,000ผมว่าคุ้มนะคุ้มครับ ผมว่าคุ้ม โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับพาชมรอบคันแล้วนะครับ COROLLA CROSS นะครับ 1.8 Sport Plus เป็นไงบ้างนะครับ ถูกใจกันบ้างไหมนะครับ บางคนที่ซื้อไปแล้วในรุ่น สปอร์ตรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับยังเป็น แสงสีส้มอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้านะครับ รุ่นใหม่ปรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยเพิ่มขึ้นสวยเพิ่มขึ้นราคาก็เพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ แฟนๆนะครับแฟนๆอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กับช่องวัสุพลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ ได้ทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูได้ฟังกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวัสุพลด้วย นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหน โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ